ເອງວະນີ້
ເຂົາຫ້າມເຂົາເຈົ້າມາຂາຍ
ອໍ
ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຄັ້ນສົດໆມາແຊບ
ຄັ້ນຄັ້ນມາເດີ້ ຄັ້ນດ້ວຍມືນີ້ຫວາ
ຄັ້ນດ້ວຍມື
ໂອເຄ ສະບາຍດີ PEOPLE ຊາວເນັດກັບໄວລຸ້ນທີ່ດຶງດາວຢູ່ເດີ້ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບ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 ຢູ່ໂຄເຄນ ແຕ່ປ່ຽນຊື່ແລ້ວທຸກຄົນ ປ່ຽນມາເປັນ Chicken ສາມສິບສອງ ຝາກຕິດຕາມເລີຍເດີ້ທຸກຄົນ ປ່ຽນໃໝ່ເນາະ ອອກແບບຊື່ໂຄເຄນມັນອອກຈະແບບ ມັນມີງານໜຶ່ງຢູ່ ມັນບໍ່ແມ່ນງານດອກ ມັນຫາກັບແບບ ມັນເຂົາເອີ້ນວ່າອັນຫຍັງ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ເອີ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ນອກສະຖານທີ່ແກ້ເຊັງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາອອກໄປເລາະກິນ ນັ້ນແຫຼະ ວ່າໄງຄືກູເບື່ອແລ້ວກໍຢາກຊອກໄປກິນ ໄປເຮົາເບື່ອເຮງເຊັງເຮງ ໂອ້ໂຫ ຕັດວິດີໂອໂຄດເຊັງເລີຍທຸກຄົນ ໄປເຮົາໄປເລາະກິນນຳກັນ ຈຸບຸໄປ ເງິນມີເທົ່ານີ້ <laughs> ເງິນ ເງິນບໍ່ມີເວີຍ ບໍ່ມີເງິນ ອ່າ ຍຳໄປໃສ່ເບິດວ່າເງິນນີ້ ໂອ້ ເງິນນີ້ໃສ່ເບິດວະ ໂອເຄ ທຸກຄົນ ເຮົາກໍອອກມາຂໍເງິນອີ່ແມ່ <laughs> ບໍ່ມີເງິນເລີຍຄັບ ໄປເລີຍ ອອກໄປຂໍເງິນອີ່ແມ່ກ່ອນ ແມ່ ແມ່ ແມ່ເอ๋ย ຂໍເງິນແດ່ ຂໍເງິນແດ່ດູ
ເຮັດຫຍັງ
ໂອ້ ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ນອກ ໂອ້ຍ ກິນຢູ່ນອກ ເຂົາຊິເລາະກິນຢູ່ຢູ່ເຮືອນກິນຫຼາຍແລ້ວ ມັນໄດ້ສີ່ສິບພັນກີບ
ສຸມາເດິກໄດ້ເລີຍ
ດອຍເອົາເລີຍເຮົາມາເດິກກ່ອນ
ກິນບໍ່ໄດ້ດີບໍ່
ໂອ້
ອ້າວ ຫິວແລ້ວລ່ະ
ໄປຄັບ let's go ເອົ້າ ແລ້ວເນາະ PEOPLE ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດສະຖານທີ່ຫຍັງ ຊື່ຫຍັງແລ້ວວະ ດຽວໄປຖາມຄົນທາງໃນກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ນີ້ມານີ້ຊື່ຊື່ຫຍັງ ເປີດແລ້ວຕະຫຼາດສົດຈອມມະນີ ເອີ ແມ່ນຕະຫຼາດສົດຈອມມະນີ ເຂົາຂຽນວ່າຊັ້ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເບິ່ງອອກບໍ່ ແຕ່ມັນມີຕົ້ນໄມ້ງາມເວີຍ ໂອ້ໂຫ PEOPLE ຕົ້ນໄມ້ເรืອງແສງ ມັນອາດຈະມືດເນາະ ມັນຖ່າຍຕອນມືດເວີຍ ບໍ່ work ປານໃດ ເຮົາບໍ່ມີຄົນໃຫ້ຖາມ ຊື້ກິນເອງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າອັນໃດແຊບອັນໃດຖືກ ແບບເຮົາມາມື້ນີ້ເຮົາແບບເຮົາຢາກລອງແນວຫຼູໆ ແຕ່ແນວສິບພັນนั่นนะ ซื้อน้ำกินก่อนจ้าทุกคน ซื้อน้ำกินก่อนจ้า ซื้อน้ำแดงขอน้ำอย่างแซ่บนี่
น้ำเป็นโกโก้บ่หรือว่าน้ำไต้หวัน
โกโก้ไต้หวันตัวแดดเรียกเอาเอาเอามาลองจอกหนึ่งนี่ว่ะใส่มีมุกเพิ่มว่ะ
แม่มี
มุกว่ะเออนั่นแหละเอาคือว่าคือมาส่งได้เมื่อกี้มีมุกนะเอาเอาเมื่อกี้ก็ถามอยู่ว่ามีมุกบ่ฮ่าเฟลเลย อันนี้น้ำอีกอย่างอันนี้
อ่ะตัวนี้จะเป็นน้ำส้มกับแผ่นหมักเวียงขนาดบางเวียงเฮาตัวนี้
เขาว่าเฮ็ดเองวะนี่
เขาห้ามเขาเจ้ามาขายเฮ็ดอะแต่ว่าเขาเจ้าคั้นสดๆน่ะแซ่บ
อ๋อ คันคันมาเดี๋ยวคันด้วยมือนี่วะ
คั้นคั้นด้วยมือ ยังคั้นเลยกับบีบแฮง
อันนี้ตุกเท่าไหร่นี่
ห้าพันกีบ
ตุกห้าพันกีบอ่ะโอ้เดี๋ยวคิดดูว่าสิกินเอ่อชานมกับอันนี้พอดีแล้วเข่าเลยมื้อนี้ เมื่อกี้ตั้งใจว่ามาสิมาเออมาเลาะกินนะนะเด็กก็สิถามซอกถามคนนั่นแหละว่าเออฮ้านใดแซ่บแดกก็เลยบ่มีคนยืนจักคนมื้อนี้เป็นน้ำหนาวเด้อเนาะ
แม่ไม่หนาวคนก็เลยว่าคนมีแถมยามฝนตกแน่
แม่นจอกเท่าไหร่ก่อน
สิบพัน
โอเคกูลืมถามราคาไว้ซื้อ พอดีมื้อนี้แบบขอเงินแม่มาได้ห้าสิบกีบนะขอขอเงินแม่ว่าสี่สิบเด้อสิแหละเราให้ห้าสิบไอ้บ่เบิดบ่ต้องกลับมาซะแหละ
เรื่องขอบใจเป็นยังไงกินลูกซีนได้อยู่
โดย ยังยังบ่ได้กินเทื่อฟ้าขอบใจแม่เอ้ย เอ้ยมีพอจะมีร้านอาหารแบบแซ่บๆบ่
ประเภทไหน
คือแบบปิ้ง
ปิ้งปิ้งหมีปิ้ง
แซ่บอ่ะ
ร้านอะไรสุวรรณนั่นน่ะ
กินแป๊บเดียวเลยแบบอิ่มเลยว่ะเอา
อิ่มเลยคำใหญ่ๆฝากร้านชาไข่มุกไต้หวันของเราในเด้อเป็นจังไหนกันมากินกันได้เด้อ
สบายดี มีคนแนะนำมาว่าร้านนี้แซ่บว่าซั่นแหละไปซื้อน้ำเมื่อกี้เนี่ยแม่ขายปิ้งได้เด้อ
ไม้ห้าพัน
ไม่ห้าพันหรอเอออันนี้เดี๋ยวสันหมึกยาวๆเออมึกหมึกยาวๆมื้อนี้ตั้งใจแบบสิมาเลาะกินอิ่มๆมานะแต่ก็บ่มีคนเนาะ
อ่า ถ้าฝนบ่ตกก็เต็มเลยเต็มทุกโต๊ะ
โอ้อันนี้เฮียนอยู่นี่
โดย
อันนี้ขอถามซื้อซื้ออย่างนี้
ຊື່ກອນສະຫວັນ
ซื้อก่อนสอนเหรอ
โดย ຮຽນຢູ່ ອັນ ປາກປາສັກ
เอาภาษาเหรอนี่แบบหาเขาเลิกเฮียนแล้วมาเลยนี่
ໂດຍ ມາຂາຍເຄື່ອງຊ່ວຍນ້າສາວ
อ๋อเนอะเฮ้ยนี่ขายแบบได้จากมือได้จากโดดเหรอวะ
ได้
เห็นอยู่เฮาว่าสิเข้ามาแวะแต่ก็บ่ได้มาแวะจักเทื่อครับมื้อนี้มื้อแรกแหละแต่ก็พลาดซ้ำเนาะคนน้อยซ้ำ
ซุมื้อก็หลายซุมื้อแต่ว่ามื้อนี้ฝนตก
แม่นหนาวอีก
โดย
ปกตินี่เปิดเต็มเลยแม่นบ่
โดยปกติ
โอ้
มีเศษ
มีเศษพร้อมเหรอ
โดย
สปิดเบียร์กินเบียร์ได้พร้อมเลยโอ้สามารถฝากวาร์ปได้เลยช่องทางติดต่อ
มีแต่เฟซชื่อ อั่น บักกอนสับสน
บักก่อนสับสนโอเคขอบใจเด้อเดี๋ยวนั่งท่าได้บ่
ได้ได้
ได้เหรอ
วันนี้อากาศบ่เป็นใจ
แม่นเลยพลาดหน่อยหนึ่งอืมกินน้ำทานเดือนนั้นบอกให้ว่าแซ่บหลายขายเบิดตลอดอืมโอ้มุกหลายอีหลีอืมอ่าอ่ะไม่อยากคนอยากจะหน่อยเลยคือแบบฝนตกนะ PEOPLE เปล่าเปลี่ยวหัวใจฝนตกแหละเป็นน้ำเฮามาแม่นบ่นี่ <laughs> อ่าผู้บ่าวมาส่งนี่ผู้บ่าวชื่อหยังเกาะลืมแล้ว
สิบห้า
<laughs> ชื่อหยังเกาะ
ชื่อกร
เออชื่อก่อนนะโอเคยินดีรู้จักเลย
โดย
นี่โอ้โคตรหกมาบ่ถึงมือเว้ยเขาคือเริ่มกลับแหละอืมโอเคทุกคนเกลี้ยงแซ่บเผ็ดเดี๋ยวมื้อนี้เราสิได้ถอนโตก่อนเว้ยฝนตกมือบ่มือบ่เป็นใจโอ้พี่โป้เอ้ยเอามาแล้วเศร้า
อ่า ปิ้งปลาหมึกเด้อ เซ็นเตอร์จอมมณีเนาะเจ้าขอฝากแหน่เด้อ
โดย โดย
ขอบใจ
โดยขอบใจ <laughs> ขอบใจไอ้เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเรามาใหม่มื้อนี้ฝนตกเว้ยเอาทุกคนสรุปมื้อนี้ต้องมื้อนี้เรามา survey ซื่อๆมื้อนี้ฝนตกเว้ยมีคนอุตส่าห์ได้เงินเมมาเราให้ตั้งห้าสิบพันโอ้ยังเหลือสองห้าพันแม่นบ่โอเคเจอกันมื้อต่อไป
อัดเสียงเนี่ย
ก็ว่า
ไม่ขอแล้ว
สบายดี PEOPLE มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เท่าใดมื้อนั้นกูมื้อนั้นกูมาอันวันพุธเนาะสองมื้อมาฟ้าบ่เต็มใจขนาดเบิ่งเบิ่งอากาศฝนก็สิตกแล้ว
โอ้โห
PEOPLE ตามที่อันเอื้อยนั้นเว้าอีหลี PEOPLE คือแบบวันศุกร์วันเสาร์คนจะหลายหลายอีหลีหลายอีหลี มื้อนี้มานำไผ
เราแล้ว แล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ข้างในกัน
ไปเบิ่งสภาพบรรยากาศงาน มื้อนี้มันเป็นมีบูธรถอีก ก็คือมันจะนันแดนหน่อยหนึ่ง
คนมืด
นี่ว่าประตูวะนี่มาเมื่อนั้นบ่ฮู้ซ้ำว่านี่แม่นประตูเข้า กูเข้าทางนั้นเออคนหลายคนหลาย
เฮ้ยเริ่มจะพูดมาครับ เห็นแล้ว
อ๋อหลบ เป็นน้ำกูมาว่าจักดีพายุเข้า
จ้างมีคนมาแล้ว
เออ โอ้โอ้ผมเสียวบ่ไหว โอ้โหโทษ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 
เดี๋ยว
เข้ามาอย่างเรา
โมโหเพื่อน
โอ้กันโอ้มาที่ไหนฝนตกตลอดไหม เมื่อวานเราตั้งใจจะมา ฝนตกเสย
โอ้บ่น่าเชื่ออยู่ในลิฟต์กับปวดหัวนะครับ
โอ้โหเขาเงียบมาเขาเงียบมา
และที่สำคัญก็คือท่านใดที่ว่าซื้อซิม บี วี บี Card เนาะอ่าพร้อมกับอ่า Eco
สุดเอา
นี่เนาะ เนาะไม่ซื้อหรอ
เออเรา
ยังไอ้พวนมาแต่พู
ฝนตก
เราทำปัญหาเขาแล้ว